นะเจ็ดหมุนให้ หมุนนะครับผมดิ
หมุนได้ไหม
มา
ได้ไหม หมุนค่ะ
อืมนี่ไงเราหมุนได้แล้ว
หมุนค่ะ โอ้หมุนได้แล้ว ไหนใส่อะไรลูก ใส่อะไร ไหนแผลตรงไหนอะแผลใครทำไหนตรงไหนครับ ไหนดูสิอาติถือให้ แผลตรงไหน ใส่ค่ะ ใส่ค่ะ จิ้มจิ้มถือให้อ่ะจิ้มเอาจิ้มจิ้มใส่ อืม ใส่ตรงไหน ใส่แผล ใส่แผลอ่าปิดฝา ปิดฝา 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 ปิดฝาพอแล้วไหนกาละครั้งหนึ่งนาน หายยัง หายยัง
แล้ว
อ่า ครับ ไหนกาละครั้งหนึ่งนานกัน
นงอนแล้ว
อ่า มีสิงโตตัวหนึ่ง
นงอ่อนอ่อนอ่อน
อ่า